ตอนแต่พอๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็พี่น้องชาวฝั่งไทยและพี่น้องต่างประเทศเบิดสุผู้สุคนเลยเนาะมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้าหรือว่าหล้าสไตล์สาวลาวนั่นเองพี่น้องมื้อนี้น้องหล้าก็ ตื่นแต่นอนเนาะคิดพ้อพี่น้องคิดว่าอยากกินมะม่วงพี่น้องก็เลยไปเล็มมะม่วงเนาะไปเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมะม่วงก็ ม่วงยังน้อยนะพี่น้องอันนี้น้องหล้าก็เก็บมาแล้วพี่น้องก็เลยมาแช่น้ำไว้นะเพื่อให้ยางมันออกนะพี่น้องเอ้ย เอาไปสิมาปาดกินเลยเนาะ ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่งตื่นนอนตอนนี้กะ ประมาณจักโมงนะวะสิค่ำล่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจักโมงนะพี่น้องเอ้ยแต่ฮู้แต่ว่ามันสิค่ำแหละเพราะว่านอนมืดมื้อว่าซั่นมื้อนี้อากาศก็ร้อนหลายพี่น้องเอ้ยก็เลยคิดพ้ออยากกินส้มว่าซั่นแต่บ่มีหยังกินนะพี่น้องก็เลยไปเอามะม่วงของแม่ย่าอยู่พุ่นนะพี่น้องอยู่หัวนาพุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้น้องหล้าก็สิมาเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า บักเผ็ดอยู่พุ่นพี่น้องเดี๋ยวน้องหล้าสิไปเอาน้ำลังสิซอยก่อนเนาะนี่อันนี้ก่อนอื่นหมดก็ต้องมี หัวผักบัวนะพี่น้องต้องซอยหัวผักบัวนะอันนี้ก็คือน้ำตาลนะ น้ำตาลกับข้าวคั่วน้องหล้าจะใส่นำกันนะพี่น้องผสมเข้ากันเลยนี่นะข้าวคั่วดำเนาะ กับน้ำตาลนะพี่น้อง เฮ็ดแบบลายๆเลยพี่น้อง สิมาใส่นี่นะพี่น้องเอ้ยถอกใส่น้ำกันนะอ่าอ่าถอกไป นะพี่น้องมันจะดำ <laughs> มันจะดำลงไปอันนี้ก็คือ ปลาแดกของเราเนาะมีทั้งปลาแดกตอนแล้วก็ปลาแดกน้ำพี่น้องอ่าตอนนี้น้องหล้าก็ ถ้าแป๊บนึงเอามะเขือมาก่อน โอเคพี่น้องนี่ก็คือมะเขือของเราที่น้องหล้าตำไว้นะพี่น้องตำไว้แต่เฮิงล่ะ ลืมพี่น้องก็เลยไปไว้อยู่พุ่น <coughs> เสียงคออ่าก่อนว่าน้องหล้าก็สิมาซอย หอมแดงนะพี่น้อง สิมาเฮ็ดแจ่วหวานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แจ่วกินกับมะม่วงนะ เหมาะสมกับการกินมะม่วงหลายๆมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าอากาศมันแดดมันร้อนหลายเอาร้อนเอาเลยพี่น้องคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ๋ยแต่ก็บ่ตกนะเมื่อเมื่อวานนี้หั่นลมพัดแรงๆเนาะอืมสิประมาณนี้เดี๋ยวน้องหล้าสิซอยเลยจ้ะพี่น้องเอายามเข้ามาพี่น้องเอ๋ย สิทำการซอยนะโอ้มีดบ่เข้า <laughs> ทำการซอยแบบใส่บางๆนะพี่น้องเอ๋ยมันจังสิกินแบบแซ่บๆพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ซอยใส่ ใส่แจ่วของเรานะพี่น้องใส่แจ่วหวานของเราแจ่วปลาแดกของเรามื้อนี้พี่น้องเอ๋ย ซอยหัวบัวเนาะหัวบัวนี่ก็ซื้อมาเลยพี่น้องเอ๋ยสี่หัวต่อพันกีบนะ สิมาซอยจักอ่า สองหัวนี่ล่ะ นี่นะพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวสิซอยอีก หัวหนึ่ง คิดอยากแต่มื้อวานล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดกินเมื่อวานนี้น้องหล้าปอกมะขามเนาะ เลยบ่มีเวลา มื้อแลงนี่ก็พ้อกันนี่พี่น้องเอ้ย น้องหล้าสิไลฟ์สดนะพี่น้อง สินั่งปอกในมะขามพี่น้อง <laughs> เอาเอาปอกเปลือกยังบ่แล้วพี่น้อง สิมาปอกเอาในออกพี่น้อง เพราะว่าน้องหล้าสิเฮ็ดมะขามกวนนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้น้องหล้าสิมากินส้มก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องแซ่บๆเลยจ้าน้องหล้าสิพาพี่น้องกินส้มมื้อนี้ น้องหล้าสิบ่ใส่กระเทียมนะสิใส่แต่ หัวบัวนะพี่น้อง ตอนนี้ก็อาเล็งมือใส่นี่เลยจ้ะพี่น้อง อือหือ ใส่ลงไปได้น้องหล้าสิเข้ามาใกล้ๆก่อนพี่น้องเอ้ย มันจัง ปรุงสบายอ่า ตอนนี้น้องหล้าก็สิเอามะเขือที่ตำ อ่าถอกลงไปพี่น้องบ่ยากเลย นี่ก็คือกระสอนของเฮาเนาะที่มาถอกน้ำปลาแดกใส่พี่น้อง อืมแล้วน้องหล้าสิโยนตอนลงไปนำพี่น้อง อ่าอันนี้คือโยนตอนปลาแดกไป <laughs> อันนี้คือการโยนปลาแดกลงไปนะพี่น้อง ตอนนี้น้องหล้าจะทำการ คนให้มันเข้ากันนะพี่น้อง อู้น้ำปลาแดกบ่พอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้องหล้าสิหาเติมน้ำใส่นิดหนึ่งนะพี่น้อง อืม น้ำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำตาลเขายังทันเปื่อยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ฮู้บ่ว่าพี่น้องว่าน้องหล้าลืมอีหยังพี่น้อง ลืมแป้งนัวนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมแป้งนัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราก็คนให้มันอันนั้นน้ำตาลมันเปื่อยแล้วก็เข้ากันนะพี่น้อง มันจะมีน้ำเองนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมากินเลยจ้า เดี๋ยวเราทาให้มันเปื่อยก่อนเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้แจ่วของน้องหล้ากะอ่าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเบิ่ง อือหือแจ่วก็น่ากินมากพี่น้อง มีทั้งตอนมีทั้งน้ำนะ เพราะว่าน้ำอันนั้นมันเปื่อยเลยเนาะ พี่น้องจ๋าโอเค ตอนนี้น้องหล้าก็สิทำการ ผ่ามะม่วงเนาะ <laughs> กำลังแซ่บๆเลยนะพี่น้องเอ้ย นี่นะ มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่พี่น้อง แต่ก็เบิ่งทรงแบบน่าจะบ่ค่อยส้มปานใดเพราะมันยังน้อยนะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินบัดมันใหญ่อีกเนาะ <laughs> ตอนนี้เอากินตอนมันน้อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวบัดใหญ่ก็สิพาพี่น้องกินคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องนี่ คือมะม่วงของเฮาเนาะน้องหลาก็ได้ฟานเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้อง กินมะม่วงเลยจ้าพี่น้องเอ้ยอ่ามาเด้อพี่น้องมากินมะม่วงนำกันเด้อมากินมะม่วงกับน้องหลานะพี่น้องน้องหลาสิพาพี่น้องกินมะม่วงยั่วๆจ้า อืม มากันเลยพี่น้องมะม่วงของเฮา ลืมเอาไหนออก <laughs> นี่นะพี่น้องเอ้ยอู้ยแจวแจวพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บไปพี่น้อง น้องหลาสิถือแจวไว้เลย มันจังแบบกินง่าย นั่นแบบกินง่ายๆนะพี่น้อง กินแบบเฮากินตองแบบ กับอันนั้นเองนะพี่น้อง อืม ให้แผ่พี่น้องเอ้ย มากินมะม่วงน้ำนองหนาด้วยจ้า น้องหลาสิจีกตอนแผนกเลยเนาะ อืม ตอนแต่พอๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม ตอนนะพี่น้องเอ้ย เราต้องจีก จีกแล้วเอามะม่วงมาพันใส่พี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ อืม อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เหมาะสมอะเนาะอืม เหมาะสมแบบว่าอากาศมันก็ร้อน นะพี่น้องเอ้ย มะม่วงแซ่บๆพี่น้องมะม่วงแบบมันมันพอดีกินนะนะพี่น้องมันพอดีกิน มันพอดีคำเลย อืม อืม ตื่นนอนแล้วก็กินมะม่วงพอดีแล้วพี่น้องเอ้ยพอดีสว่างเนาะ โอ้หนามหนามพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บหลายพี่น้อง กินคู่กันพอดีเลย อร่อยมาก อืม คันยามมันใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ยเฮาแบบฟักๆแล้วเขาตำใส่ปลาแดกอีหยังอู้แห้งแซ่บกว่านี้พี่น้อง นี่มะม่วงยังน้อยเนาะแต่ก็พอดีกินพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง สดๆเลย อืม เผ็ดพร้อม <laughs> แซ่บๆเลยเสิร์ฟพร้อมกัน เริ่มน้องเด้อมากินนำกันเด้อ กินมะม่วงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยม่วงน้อยพอดีกินนะพี่น้อง แต่ว่า ของเขาเจ้าค่ะ มันใหญ่เนาะ แต่ว่าของ สะดาวยังบ่ทันใหญ่โอ้พี่น้องเอ้ย อืม มาเริ่มกัน ถึงเผ็ดพอไหมครับ สูตรเด็ดเลย อืมคนหาเกือบบ่เจอพี่น้อง <laughs> เบิ่งเอาคนหาเกือบบ่เจอ อืม สิละกินเฉพาะแบบคักๆตัวแบบมันแบบพอดีกับปากกับคอหั้นนะกินแบบโอ้ยสุดยอดหลายตอนนี้เผ็ดแห้งแล้วพี่น้องอะน้ำหูน้ำตาไหลเลยเออพี่น้องเอ้ยแบบว่าเฮาผ่านมะม่วงมาพอดีหั้นนะอืมอืมเผ็ดพี่น้องแต่ว่าเหมาะสมกับแบบโอ้เหมาะสมเลยมื้อนี้เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนหลายเฮากินมะม่วงส้มๆโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องสิให้เบิ่งแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมะม่วงของเฮาก็แบบส้มบ่ปานใดแบบส้มแบบส้มพอดีกินนะพี่น้องเอ้ยแบบพอดีแบบโอ้ยเหมาะสมกับการกินเลยจ้ะไผที่แบบว่ากินส้มหลายบ่ได้ปานใดหั้นนะต้องมะม่วงประมาณนี้เลยมะม่วงน้อยส่ำนี้เลยพอดีกินแล้วก็แจ่วของเฮาสิบอกเลยว่าเด็ดหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องละเน้นแป้งนัวเนาะกับอ่าข้าวคั่วแล้วก็ปลาแดกใส่ตอนปลาแดกนำแล้วก็เฮาต้องเอาข้าวคั่วใส่ลงนำโอ้ยพี่น้องตอนนี้เผ็ดแฮงนี่พี่น้องสุดยอดสิกินต่อพี่น้องบ่บ่เซาจักเทื่อเพราะว่ามันตอนนี้มันกำลังมันเลย อืมอืมบอกเลยคำเดียวว่าเผ็ดหลายอืมแจ่วถ้วยบ่มีปรุงเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บหลายว่าซั่นอืมอืม เผ็ด
เวลาจะบ่สมบ่
พอดีกินบ่จม
ไปหมดแล้วว่าคันจะไปร่อนเราก็สิไป ลูกเลาไห้จนสิตาย นี่ไปบ่ล่ะเอื้อย
ใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ยแจ่วอู้ยแบบ ข้าวเนื้อข้าวหนังอันนี้พี่น้อง อืม โอเคพี่น้องตอนนี้น้องหลาก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยยังมันก็ได้แล้วเนาะแต่ว่า เพราะว่าตอนนี้ก็อิ่มแห้งแล้วก็เผ็ดแห้งพี่น้อง โอเคเลยจ้าพี่น้องตอนนี้น้องหลาค่ะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแต่อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องหลาเนี่ยเด้อมาเป็นกำลังใจให้น้องหลานะ โอเคตอนนี้น้องหลาสิขอตัวไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าลาก่อน ลาก่อนถ้วยแจ่วความ